สวัสดีค่ะจะบอกว่าวันนี้ดีใจได้อยู่บ้านได้ตื่นเช้ามานึกออกป่ะเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านมาหลายเดือนคืออยู่บ้านทุกวันแล้วแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาแบบจอยๆวันนี้ก็คือแบบว่าตื่นเช้าเป็นพิเศษเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้ดื่มเพราะลูกค้าไม่ค่อยได้ส่งเหล้าสักเท่าไหร่ส่งแต่เงินแล้วก็รู้สึกว่าเอาวันนี้ตื่นเช้ามารดน้ำต้นไม้หน่อยเพราะว่าจริงๆปกติเห็นเป็นคนอย่างเงี้ยเป็นคนที่รักต้นไม้มากอันนี้ต้นไม้ก็คือเป็นคนเลือกหมดเลยต้นไม้อาจจะไม่ได้พิถีพิถันเหมือนยาย่าสักเท่าไหร่แต่ว่าบ้านมันต้องเขียวชอุ่มนึกออกปะวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าตื่นมาต้องรดน้ำต้นไม้ซะหน่อยนี่เวลามีคนเห็นจะดูว่าอุ้ยเอมันบอบบางน่ารัก อ่ะยังไงก็ต้องขอบคุณ SC Asset นะจ๊ะเป็นความในใจและกันของตัวแทนหมู่บ้านใช้คำว่าตัวแทนหมู่บ้านเลยไม่ว่าจะซื้อบ้านมานานแค่ไหนเขาก็ไม่เคยทอดทิ้งเราเลยจ้ะลองให้ข้างบ้านแบบตื่นหน่อย การเวลา หรือจะมาเกี่ยวใจฉันยัง โดดเดี่ยวอยู่เสมอเคยฟังจ้ะมึงเกิดไม่ทันหรอกมันเป็นเพลงแบบคลาสสิก
แม่รู้จักเพลงนี้ด้วยเหรอ มันมีหลายเวอร์ชัน
จริงเหรอมึงทันเพลงพวกนี้ด้วยเหรอ
มันมีแบบเอามาทำใหม่ค่ายนู้นค่ายนี้เอามาทำหกเจ็ดเวอร์ชันเลย
เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ก่อนเดี๋ยวพาไปร้องเลยเดี๋ยวต้องบอกข้างบ้านก่อนวันนี้ขอร้องเพลงหน่อยเพราะนี้ตื่นเช้าเป็นพิเศษตื่นเช้าเป็นพิเศษไม่ได้เดี๋ยวสิบโมงเหลือน้อยอีกแล้ว
เทคนิคลดน้ำมันยังไง
อย่างนี้เลยให้นี้แค่นี้พออ่ะวันนี้นะจ๊ะขออนุญาตหนึ่งวันนะจ๊ะกับลูกบ้านทั้งหมู่บ้านเลยนะจ๊ะเพราะวันนี้บ้านเลขที่ห้าสิบเก้าทับ ไม่บอกดีกว่าขออนุญาตเสียงดังหน่อยเพราะว่าเสียงบ้าอีจาก็เป็นสไตล์เพี้ยนๆไงนึกออกปะวันนี้เราก็เป็นแบบว่าเสียงดังเลยวันนี้ต้องการจะร้องเพลงนะคะต้องขอบคุณ SC Asset มากๆนะจ๊ะที่มอบบทเพลงรักฉันนั้นเพื่อเธอมาให้ชาว SC Asset ทุกท่านนะคะหมายความว่าไม่ว่าจะนานไปกี่ปี SC Asset ก็ไม่เคยทิ้งพวกเราเลย ดนตรีมา
ขอมอบบทเพลงนี้แทนคำสัญญาว่าจะดูแลตลอดไป
ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันพร่ำรักรำพันเพียงเราสอง รักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ
ปรับทำไมอันเนี้ย รักจริงๆแหละ
คอยวันคืนมา มาเป็นคู่ใจ เก็บรักไว้คงไม
ต้องขอบคุณบทเพลงรักฉันนั้นเพื่อเธอมากๆที่ทาง SC Asset มอบให้พวกเราลูกบ้านทุกโครงการเลยทุกวันเนี่ยทำงานดึกมากปกติอะถ้าสมัยก่อนที่ยังไม่ได้อยู่หมู่บ้านนี้ใช่ไหมเราก็อยากจะเปิดโรงแรมนอนหรือไปนอนบ้านเพื่อนแต่ทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะดึกแค่ไหนก็อยากกลับมานอนที่บ้านเพราะว่าความปลอดภัยมาสูงความสะดวกสบายไม่ว่ามันจะดึกแค่ไหนเราเข้าออกเนี่ยก็จะมี Security เนี่ยคอยต้อนรับเราตลอดเวลาเลยเพราะว่าทาง SC Asset อันนี้ไม่ได้มาอวยเขานะแต่อวยหน่อยๆก็ได้เพราะว่าทาง SC Asset เนี่ยเขาแบบพัฒนาเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเป็นทางโครงการทางส่วนกลางหลังการขายหรือทางอะไรอย่างเงี้ยเมื่อรู้สึกเหมือนคนในครอบครัวจริงๆตั้งแต่รู้จัก SC Asset เนี่ยจะบอกว่าคำว่าหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นมากกว่าหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างทั้งหมดเนี่ยเขาดูแลใส่ใจเราเป็นพิเศษเลยไม่ได้มีความกังวลว่าจะต้องแบบฟ้าถล่มดินทลายบ้านทรุดเตียงหักหรืออะไรเงี้ยไม่มีเลยลูกบงลูกบ้านเขาก็จะรักกันแบบว่าอ๋อบ้านนั้นหมาหายมาอุ้มมาบ้านนี้อีนั่นเลี้ยงงูมาปล่อยไว้ในบ้านเลี้ยงหมาอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันอันนี้เขาก็จะดูแลทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางหรือว่าบริการหลังการขายอันนี้สำคัญเลยที่ตัดสินใจซื้อที่นี่เพราะว่าบริการหลังการขายดีเยี่ยมเลยเหมือนมีพนักงานมานอนหน้าบ้านเราทุกวันและที่สำคัญเขามีแอปรู้ใจด้วยไม่ว่ามึงจะเป็นอะไรมึงโหลดแอปนี้ใช่ไหมมึงเข้าไปคุยกับเขาเขาก็จะตอบกลับมาว่าไม่ว่างจ้าไม่ใช่สมมติว่าเรามีอะไรเราทักหาเขาเขาก็จะบริการเราเต็มที่เปรียบเสมือนว่าต่อให้เราผ่อนบ้านหมดแล้วหรือยังไม่หมดเขาก็จัดการดูแลเราได้ตลอดเวลาเลยอันนี้รู้สึกว่าปลอดภัยไม่เจียวจ้าวไม่มีรถวิ่งเข้าในหมู่บ้านแบบเขาเรียกรถกับข้าวอ่ะไม่ได้มีขนาดนั้นมึงเข้าใจปะเต็มที่เลยในหมู่บ้านประมาณแปดร้อยกว่าหลังเนี่ยมีกูเสียงดังอยู่คนเดียวเขาก็เลยให้อภัยถือว่าน่ารักหมู่บ้านนี้น่ารักเลยอ่ะพูดมาเยอะแล้วพูดถึงเรื่องบ้านเนี่ยมาเยอะมากใครก็รู้ตอนนี้คนรู้หมดแล้วว่าบ้านมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะซื้อบ้านคอนโดเป็นอสังหาริมทรัพย์เก็บเอาไว้ส่วนตัวอย่างนี้ใช่ไหมให้นึกถึง SC Asset ไว้เลยนะจ๊ะไม่ว่าจะกี่ปียาวนานแค่ไหน SC Asset ก็ไม่เคยทิ้งเราค่ะ